ได้เวลา
บล็อกเอา
หญิงที่ทำคลอดตามแผนโบราณ
หมอตำแย
หมอตำแย
ว้าย
ถูกครับ
เดี๋ยว
จุดชมพระอาทิตย์ตกดินขึ้นชื่อของภูเก็ต
แหลมพรหมเทพแหลมพรหมเทพ
หลวง ถูกครับ
เครื่องถือท้ายเรือใช้บังคับทิศทาง
หางเสือ
ถูกครับ
ต้นมะเขือพวงในภาษาอีสาน
อีสานเร็ว เร็ว ไอ้เร็ว ไอ้อีสานไอ้อีสาน
อุ้ยมันโดนตุ้ง
ผ่านได้นะครับ
ข้ามข้าม
ชื่อป่าหนาวแถบเหนือของอินเดีย
หิมพาน
ถูกครับ
ชื่อพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ที่หญิงทำเพื่อให้ผัวหลงรักตัวคนเดียว
อะไรวะ
ไปนะครับไปนะครับ
ข้ามข้ามหกรอบมังกรลำกลับไปหกรอบมังกรลำเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ยัง
เจ็ตลีมีชื่อจีนว่าอะไรค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่เหียกล้วย
ลีลีเหียลีเหียลีเหียเหีย
สามารถผ่านได้นะครับ
เอาแล้ว
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านนะครับ
ข้ามข้าม
โรคติดต่อจากเชื้อไวรัสมีผื่นแดงทั่วตัวรุนแรงต่อทารกในครรภ์ระยะ3
น้องในน้อง
เดือนแรก
อีสุอีใสอะไรแม่หอหีบอ่ะ ไม่ข้ามสิวะ
นักดนตรีชื่อดังเจ้าของฉายากีตาร์คิงเมืองไทย
ใครวะ
นักดนตรีชื่อดังเจ้าของฉายากีตาร์คิงเมืองไทยค่ะ
เป็นต้นหอหีบ
ใครเล่า ข้ามสิวะ
ผ่านนะครับ
ชายที่หยอกล้อหญิงในทำนองชู้สาวเป็นทีเล่นทีจริง
หมาหยอกไก่หมาหยอกไก่
ถูกครับ โอ้โหตอนนี้นะครับคุณยังสามารถยืนหยัดบนกำแพงวัดกึ่งของเราได้2ท่านด้วยกันนะครับเป็นไงบ้างพอได้เล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกไหมฮะหรือว่าเป็นไงตื่นเต้นไหม
ฟอยพูดคำเดียวนะ
ว่า
ไม่ยอมตกหรอก
ตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางต่ออีกครึ่งทาง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อะไรฮะอะไรฮะ
ยังไม่จบเหรอ
ยังไม่จบครับ
แม่พร้อมนะอย่าเพิ่งดันสิไว้
พร้อมจะไปต่อนะครับ พร้อมนะครับไม่พร้อมก็ได้พร้อมได้เวลาบล็อกเอา
สัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศส
หอไอเฟล
สมุนไพรชนิดหนึ่งปลายใบแหลมมียางและเมือกจากวุ้นใช้ทำยา
ถูกครับ
ไอเนี่ยแม่ วันหางจระเข้
ว่านหางจระเข้
ถูกครับ
ถนนสายหนึ่งในกรุงเทพมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออกเป็นเส้นตรงมีจุดเริ่มต้นที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศ
ข้าม
ผ่านนะครับ
เมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมของลาวตั้งอยู่ทางเหนือของประเทศ
ช่วยตอบด้วยช่วยตอบ
เมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมของลาว
ข้าม
ผ่านนะครับ
งานช่างที่ทำด้วยมือถือประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก
หัตถกรรมหัตถกรรม
ถูกครับ
ต้นมะเขือพวงในภาษาอีสาน
จะดันอะไรเรา ไม่รู้ไว้ข้าม
ต้นมะเขือพวงในภาษาอีสานค่ะ
ผ่านนะครับ
ข้าม
ชื่อพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ที่หญิงทำเพื่อ
หกรอบมังกรลำ หกรอบมังกรลำ
ถูกครับ ถูกครับ
เจ็ตลีมีชื่อจีนว่าอะไรค่ะ
ลีเหยีย ลีเหยียเอียน
เอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดี
ลีเหยีย ผ่าน
โรคติดต่อจากเชื้อไวรัสมีผื่นแดงทั่วตัวรุนแรงต่อทารก
หัดเยอรมันหัดเยอรมัน
ถูกต้อง
หัดเยอรมัน
เอาละครับกำแพงหยุดแล้วตอนนี้นะครับ
ไปแม่สบาย
เพราะฉะนั้นนะครับตอบไปครบ
แม่สบาย
ทั้งหมด10คำถามนะครับ ทีมสีเหลืองนะครับแล้วก็ครอบครัวลิบริบูรณ์
น่ากลัวมากอ่ะ